สวัสดีครับพบกับพรานยาวอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้มา ลงน้ำโขงคือเก่านะครับผม นี่นะครับหมายมาถึงหมายแล้วครับ ลงน้ำโขงตกปลากดนะครับ วันนี้มาออกหมายคนเดียวครับวันนี้ชายเดียวนะครับ นี่นะครับตอนนี้ครับมาถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับสภาพหมายนะครับ สภาพหมายน้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นี่นะครับ มาคนเดียวครับวันนี้ชายเดียว ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ ลงกันเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ลงมานั่งอยู่โป๊ะแพนะครับ เป็นโป๊ะแพของ ชาวบ้านนะครับ ที่เขามา ทำไว้นะครับเป็นเรืออย่างนี้นะครับ เราก็จะนั่ง หย่อนลงตรงนี้นะครับ ตรงน้ำไหลข้างๆแพนะครับ ไม้สวยมากครับ น้ำก็สวยด้วยนะครับ น้ำสวยนะครับ มาดูน้ำกันนะครับ จะมีตัวป่ะนะครับ มาลุ้นด้วยกัน เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ เดี๋ยว เราลงเหยื่อกันเลยนะครับ มาดูวิธีพันเหยื่อกันครับ นี่นะครับ วิธีพันเหยื่อ แป๊บนึงนะ นี่นะครับ นี่นะครับไม้พันเหยื่อผมนะครับ แล้วก็เหยื่อผมใช้เบ็ดเบอร์18นะครับ สายหน้า30ปอนด์นะครับ แล้วก็สายหลักนี่ใช้40ปอนด์นะครับ เบ็ดเบอร์18นี่ครับ ใช้มือไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเหม็นครับ เพราะมันเหม็นแน่นอนนะครับ <laughs> เรื่องกินนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แรงนะครับ ลงน้ำโขงต้อง เหยื่อต้องเหนียวนิดนึงนะครับ แล้วเวลาปั้นเหยื่อต้องปั้นแน่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำโขงไหลแรงนะครับ ไม่เหมือนน้ำตามฝายนะครับ แล้วก็พันเหยื่อเยอะนิดนึงนะครับ จะได้อยู่นานๆปลาจะได้เห็นเหยื่อนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ครับแล้วก็ปลดออก มีผ้าเช็ดมือด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ไม้แรกนะครับ และที่สำคัญผมไม่ใช้ตะกั่วนะครับ นี่นะครับดูดีๆนะครับ ผมใช้ก้อนหินนะครับ กับ สายหน้าแค่นี้นะครับ นี่ดูไม้แรกกัน ก็จะหย่อนลงตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆแพอยู่เลยนะครับ มาดูไม้แรกกันจะเป็นยังไงนะครับ หาที่ตั้งกล้องแป๊บนึง จะได้ดูช็อตสวยๆหรือเปล่านะครับ ตรงนี้แล้วกัน ดูไม้แรกกันนะครับ เรามาหย่อนไกลนิดนึง ถ้ากลัวแพ้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปล่อยให้ถึงพื้นนะครับ ประมาณนี้ วัดวางดีครับได้วัดง่ายๆนะครับ นี่นะครับผม แต้มแรกมาแล้วนะครับ จะให้ชมกันสวยๆนะครับ นี่นะครับแต้มแรกครับไซส์สวยอยู่นะครับ ตอนกดถ่ายไว้ไม่เข้านะครับใส่จะอายกล้องนะครับ <laughs> แต้มแรกมาแล้ว นี่นะครับ กดคังน้ำโขงนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับนี่ สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ผูกก้อนหินไว้นะครับยังอยู่เหมือนเดิม แล้วตีต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูไม้สองกัน อันนี้ไม้แรกนะครับ โดนแล้วครับแต้มสองนะครับ อุ้ย ดูคันสะก่อนดูคันสะก่อน อยู่นะครับ มาแล้วแต้มสอง โอ้โหกินโหดมากนะครับ ดึงทีกระเด็นเลยนะครับดู นี่นะครับ นี่นะครับไอ้สวยเลยครับตัวนี้ โอ้โหเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยตั้งกล้องไว้ ดึงกระเด็นเลย โอเคนะครับ นี่ครับไม้สวยครับ ยกเลยครับ นี่แต้มสองนะครับนี่ ยอดจริงๆครับ ไม้นี้ นี่ใสสวยเลยครับ นี่ หินยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคเลย แจ่ม อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อยู่หรือเปล่าเนี่ยเอาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่แล้วครับไซส์ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์นี้ เห็นนะครับ แจ่มครับ เอาละครับมาดูคันนี้ลง2คันนะครับ คันหนึ่ง ตีไกลนะครับ คันหนึ่งตีไกล โอ้โดนแล้วครับกินแล้วนะครับอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่านะครับคันนี้ตีไกล โอ้ยเมื่อกี้ครับเสียดายนะครับ ถ่ายไว้ไม่ทันนะครับกินพร้อมกัน ทั้งพร้อมกันเลยนะครับ อัดไว้ไม่ทันนะครับเมื่อกี้เนี่ยไอ้ความจำโทรศัพท์เต็มนะครับต้องมาไล่ลบออกซะก่อนนะครับ โอ้เสียดายมากนะครับนี่นะครับมีผิดคิวมาด้วยนะครับ <laughs> ผิดคิวมาหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โหอย่างมันเลยครับเมื่อกี้เนี่ยกินพร้อมกัน2คันเลยโอเคนะครับผมสุดยอดจริงๆวันนี้ นี่ครับ ที่เด็ดเลยนะครับ กินอยู่จุดนี้จุดเดียว5ตัวนะครับ ไม่มีเวลา ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะครับมี อาณาถามมาหลายท่านมาก เข้าไปตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับ จุดนี้5ตัวนะครับ5ไม้ซ้อนเลยแล้วเรียงกันเลยนะครับตรงนี้ เป็นฝูงนะครับ นี่นะครับ ผลงานนะครับ ผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ในกลุ่มไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ที่ผมโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ตอบก็อย่าว่ากันนะครับผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ในกลุ่มไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ แจ้งนานาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่งงานวันนี้ครับ รอบเย็นกลับถึงบ้านแล้ว ประมาณ3 โลกว่า3 โลกว่านะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอดีสวย มีผิดคิวมาหนึ่งครับ โอเค